ความสามารถพิเศษของเราในด้อมนุกปายคือ เมื่อนุกปายใกล้ชิดกันเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะทำให้คลิปคลิปนั้นยาวเป็นชั่วโมงได้จ้ะ <laughs> ถึงแม้คลิปนั้นแค่3 วิก็เหอะ เราสามารถทำให้มันเป็นคลิปยาวได้ เออ นี่คือความสามารถของ FC นุกปาย มันน่ารัก พวกเรามันมืออาชีพ ไม่รู้ล่ะ เออ ลูกฉันเดินผ่านกันแค่3 วิ ฉันสามารถทำให้คลิปมันยาวเป็นชั่วโมงได้ เอาสิ ไม่ได้ล่ะ โนใดๆทุกคนวันนี้อย่าลืมไปซื้อ stream live กันนะคะ อย่าลืมไปซื้อ เพราะว่าน้องมีคอนคู่ น้องมีคอนคู่อีกวัน แล้วก็จะมีอีก2-3 วันอีกเนาะก็เดือนนี้ก็มี3-4 งานก็ว่ากันไป ก็มีทุกเดือนแน่นอนอยู่แล้ว จากที่เห็นตารางงานนะทุกคน จากที่เห็นคนโพสต์ขายงานจากที่เห็นอะไรแบบนี้มีทุกเดือนแน่นอน ใครบอกพวกเราไม่มีโมเมนต์ ใครบอกนุกปายจะแยกกัน ไม่นะจ๊ะ ไม่นะจ๊ะ อย่าอย่าอย่า ถ้าไม่ออกจากปากเขาเนาะน่ารักมากเมื่อคืนนี้ทุกคน แค่เนี้ยก็มีความสุขแล้วพวกเราชิปคู่
ใครยังไหวอยู่บ้างใครไหวไปก่อนเลยกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยคีย์อะไรวะเนี่ย ที่สำคัญที่สุดอาจไม่สำคัญเท่าไหร เฮ้ยชิบหายแล้วคีย์อะไรวะเนี่ยช่วยร้องหน่อยดิ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้ถึงวันสุดท้ายยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอในใจก็ใช่ที่สุด สวัสดีครับมาหมดก่อนแล้วผมอ่ะโอ้ใครไหวไปนอนก่อนเลย ปล่อยใจให้ทำตามใจ เฮ้ยพี่คีย์อะไรวะเนี่ย ไม่มีที่เรียกว่าผิดหากเราไม่ เดี๋ยวผมแก้มือเพลงหน้าขอเพลงนี้ก่อนชิบหายไวว่าไปก่อนเพิ่งตื่นนะผม ให้เธออยู่โลกที่กว้างใหญ่ลืมไปใเหลือแค่เพียงเราแค่ทุกความสุขให้ทุกความสุขท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงที่ใครแค่มีเธอได้ใกล้มันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงที่ไหนแค่มีเธอ
ตกแต่ละอา อยู่ใส่นอสาวเบิ่งลำอยู่ใส่อยู่ใส่
พิธีกรพิธีกรเพิ่งว่างพิธีกรเพิ่งว่าง เอาพิธีกรพิธีกรพิธีกร
มันล่ำจังสี่เลยจังไหนไอ้ไหมลงคนกับลงเวที
ครับผม
มันต้องลงอะไรมันถือ
อันนี้
เออ
ว่าได้ว่ายังก็เราพี่น้องเนาะครับผม อันนี้
อิหยังก่อน อายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้า ตกใจบ้าง